ตอนที่ยี่สิบห้า เท้าเล็กๆแต่ก้าวเดินอย่างมั่นคงและเร่งด่วน แม้ท้องฟ้าจะเริ่มมืดมน แต่ความพยายามและตั้งใจเดิมก็ไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากสอบถามถึงสถานที่จากปัทวิน จนรู้แน่ชัดแล้วว่าอาทิตย์อยู่ใกล้กันแค่เอื้อม แต่วานิกาก็ไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรเลย พี่ทิศ มองดูจากด้านหลัง เธอก็จำได้ทันทีว่าคนที่ยืนอยู่คือใคร อาทิตย์จำเสียงหวานนั้นได้ติดหู เขาค่อยๆหันมองกลับมาอย่างช้าๆ ใจหวิวๆไม่อยากคิดว่าตนเองนั้นฝันทั้งที่ยังไม่ได้หลับ ฝ้าย ทั้งสองร่างวิ่งโผล่เข้าหาไออุ่นของอ้อมกอดกันและกัน วานิกาปล่อยโฮเมื่อเจอชายคนรักจริงๆ ใจแตกสลายเพราะไม่ได้รับการติดต่อจากเขามาเป็นแรมเดือน ตั้งแต่เกิดเรื่องเขาก็หายไปเลย อาทิตย์เชยคางมองดวงหน้าของคนที่เขารักให้เต็มตา เมื่อเห็นน้ำตาไหลอาบแก้มแฟนสาว ความผิดทั้งหมดจึงลงที่ตัวเขาเอง พี่ขอโทษฝ้าย พี่ขอโทษ เขากระชับร่างบางเข้าหา แล้วกอดปลอบประโลม เมื่อร่างนั้นยิ่งสั่นสะท้านตามแรงสะอื้น มือใหญ่เฝ้าลูบไล้ไปตามเส้นผมของเธอ และคอยจูบซับน้ำตาให้ เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดนั้น เพราะเขาเองก็เจ็บปวดรวดร้าวไม่แพ้หญิงสาวในอ้อมกอด ทำไมพี่ทิศใจร้ายอย่างนี้ พี่ทิศไม่ยอมติดต่อฝ้าย พี่ทิศทำได้ยังไง น้ำเสียงพร้อมกับคำพูดตัดพ้อต่อว่าชายหนุ่มไกลๆ แต่อาทิตย์ก็ยอมรับผิดทั้งหมด เพราะทุกคำพูดที่เขาถูกกล่าวหานั้น ล้วนแต่เป็นเรื่องจริง เพราะเขาขาดการติดต่อกับเธอไปเลย พี่ขอโทษ แต่ไม่เคยมีสักนาทีที่พี่จะลืมฝ้ายหรือไม่คิดถึง แต่พี่จำเป็นจริงๆ จำเป็นอย่างนั้นหรอคะ จำเป็นเรื่องอะไรกันคะ พี่ พี่ วานิกาจับมือใหญ่มาลูบไล้ ความรู้สึกสงสารบังเกิด เมื่อมือครั้งหนึ่งที่เคยนุ่มนวล ปราศจากรอยแตก ตอนนี้ทั้งหยาบกร้าน และเป็นแผลพองน้ำ เกือบจะทั้งฝ่ามือก็ว่าได้ พี่ทิศ ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วยคะ ที่ถามออกไป เพราะสายงานที่เขาเรียนมานั้นคือการทำบัญชี หรือการดูแลเกี่ยวกับการเงิน แต่เมื่อเขากลายมาเป็นคนจับจอบจับเสียมเสียเอง ก็ทำให้คนเห็นแปลกใจและอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ เมื่อคุณท่านให้โอกาส พี่ก็ไม่อยากให้มันหลุดมือไป คุณลุงเหรอคะที่ให้โอกาส แต่ให้โอกาสโดยการที่ให้พี่มาเป็นคนงาน แทนการนั่งโต๊ะทำงานบัญชีนะหรอคะ เธอไม่ได้ไม่เชื่อเพียงแค่แปลกใจ เพราะดูอย่างไรอาทิตย์ก็ไม่น่าจะมาจับงานสายนี้ได้เลย แต่พี่ว่าก็ดีกว่างานนั่งโต๊ะหลายเท่าเลยนะ อย่างน้อยทำงานแบบนี้ เวลาเดินเร็วมาก พี่จะได้ไม่มีเวลาคิดถึงฝ้ายให้ทรมานใจ หญิงสาวก้มมองพื้น เหมือนจะน้อยใจในคำพูดของชายหนุ่ม แต่เขารู้ทันจึงเงยหน้าของเธอขึ้นให้สบตาโดยตรง ดวงตาที่น้ำคลอหน่วยได้รับการจูบซับเบาๆ จากชายคนที่รักอีกครั้ง แทนที่จะไม่ร้องไห้ กลับร้องไห้ออกมา เพราะความอ่อนโยนที่เขามอบให้ ฝ้ายของพี่ไม่ใช่คนขี้แยนี่ ทำไมวันนี้ขี้แยจังเลย เสียงกระเซาเย้าแหย่ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของวานิกาดีขึ้น จนอาทิตย์คิดจะพูดจริงจังกับหญิงสาวสักที ในเมื่อเธอก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ที่นี่ คุณท่านให้โอกาสพี่ โอกาสที่ท่านหยิบยื่นให้ คือการเป็นหัวหน้าคนงาน ที่ท่านกำลังจะขยายไร่ออกไปอีกสองร้อยไร่ โดยพี่เป็นคนฟื้นฟู พี่ทิศนะหรอคะ น้ำเสียงและคำถามอย่างไม่อยากเชื่อ แค่คนงานธรรมดาเธอก็รู้อยู่แล้วว่าเหนื่อยเพียงใด แต่นี่เป็นหัวหน้าคนงาน และแถมยังเป็นไร่ที่ต้องฟื้นฟูใหม่ เพราะเป็นที่ว่างรกร้าง เงินเดือนดีด้วยนะฝ้าย คุณท่านให้พี่มากกว่าที่พี่ควรจะได้รับตั้งสามเท่าแน่ ผลตอบแทนที่เขาได้รับจริงอยู่ที่ทั้งคู่ดูตื่นเต้นพอดู แต่เมื่อวานิกามองดูฝ่ามือ ชายคนรักอีกครั้ง หญิงสาวรู้สึกสงสารขึ้นมาจับใจ ที่เขาพยายามทำทุกอย่าง เพราะเธอหรือเปล่า วานิกาอยากจะถามนัก แต่ความเข้มแข็งไม่มากพอ คงกลัวคำตอบที่จะได้ยิน เจ็บไหมคะ นิ้วเรียวบางลูบไล้ไปตามรอยแผลทั้งเก่าและใหม่ เสียงสูดปากด้วยความแสบและเจ็บดังให้ได้ยินเป็นครั้งคราว แต่เขาก็ยังยิ้มได้น่าระรื่นเมื่อสบตากับเธอทุกครั้ง เจ็บแต่คุ้มนะฝ้าย อีกไม่นานพี่ก็จะเก็บเงินไปสู่ขอฝ้ายได้แล้วนะ รู้ไหมตอนนี้พี่กับพ่อของฝ้าย เราคุยกันถูกคอมากเลย พี่คอยถามและเรียนรู้จากท่าน เพื่อมาฟื้นฟูที่นี่ตามคำสั่งของคุณท่าน เขาเล่าไปพร้อมกับรอยยิ้ม แม้จะไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้า เขาต้องพบเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาเพียงใด แต่เขาจะต่อสู้อย่างลูกผู้ชาย เพื่อหญิงสาวที่รัก วานิกายืนยิ้มแล้วก้มลงมองบาดแผลที่ฝ่ามืออีกครั้ง แคร่ไม้ไผ่ที่นั่งอยู่มีกล่องใส่ยา แสดงว่าเขากำลังจะทำแผล เธอค่อยๆหยิบอุปกรณ์ต่างๆออกจากกล่อง แล้วทำแผลให้เขาอย่างเบามือ อาทิตย์มองทุกการกระทำของหญิงสาวอย่างเพลิดเพลิน แม้ยาที่ใส่จะทำให้รู้สึกปวดแสบปวดร้อน แต่ชายหนุ่มก็ไม่ร้องโอดครวญ เพราะเขากำลังมีความสุข ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะยาวนานแค่ไหน เพราะความรักของเขามองด้านไหนก็มืดมน จนบางครั้งก็ท้อเหมือนกัน แต่คนท้อคิดอยู่เสมอเมื่อท้อได้ก็สู้ได้ ชีวิตมันก็แค่นี้ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะฝ้าย หญิงสาวเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างลงกล่อง อาทิตย์นั่งมองราวกับมีคำถามจะถาม ดวงตาทั้งคู่สบกัน เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น มีอะไรหรือเปล่าคะ ที่อยากถามฝ้ายว่าเรื่องคืนนั้น ผู้ชายคนนั้นเขาทำอะไรฝ้ายหรือเปล่า เขารู้ตัวดีว่ามันช้าเกินไปที่จะถามคำถามนี้ แต่ต่อให้ผู้หญิงที่ตัวเองรักต้องไปพบเจอกับอะไรมาบ้าง เขาก็จะรับมันได้ เพราะความรักที่มีต่อวานิกานั้นไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่อยู่ที่หัวใจที่เขาใช้หายใจเพื่อเธอ พี่วินเหรอคะ น้ำเสียงเรียกชื่อนั้นอย่างเป็นกันเอง ทำเอาคนที่กำลังเป็นห่วงอยู่แปลเปลี่ยนเป็นเฉยเมยขึ้นมาทันที ทำให้วานิการู้ตัว เธอส่ายหน้าช้าๆพร้อมรอยยิ้ม อย่าเพิ่งงอนฝ้ายสิคะพี่ทิศ ที่ฝ้ายเรียกพี่วินเหมือนเดิม เพราะพี่วินทำให้ฝ้ายรู้ว่าพี่ทิศอยู่ที่นี่นะคะ นายนั่นน่ะเหรอที่บอกฝ้าย เขาย้ำถามอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง เพราะดูอย่างไรก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่ปัทวินจะบอกกับวานิกา เพราะเขาดูก็รู้ ว่าทุกคนที่ทราบเรื่องนี้ ก็พยายามกันตัวเขาไม่ให้เข้าใกล้หญิงสาว แต่ที่ชายหนุ่มยอมและอดทนก็เพราะคำว่าอนาคตร่วมกัน เขาจึงยอมทุกอย่าง ยอมทำงานหนักยอมไม่ไปพบเจอหญิงสาว แม้ใจจะเรียกร้องเพียงใดก็แล้วแต่ พี่วินนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนบอกฝ้ายเองว่าพี่ทิศอยู่ที่นี่ ว่าแต่พี่ทิศยังไม่บอกฝ้ายเลย ทำไมพี่ทิศถึงได้ใจร้ายไม่ยอมไปหาฝ้ายล่ะคะ เพราะคุณท่านขอให้พี่ไม่ไปที่มหาลัยอีก ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม พี่รู้นะว่าพวกผู้ใหญ่ต้องการอะไร พี่ก็ยอมเพราะคิดว่าไม่ได้เจอฝ้ายในวันนี้ แต่วันข้างหน้าเราต้องได้อยู่ด้วยกัน คนมั่นใจมองหน้าหญิงสาวแล้วยิ้มละไม ทำให้วานิกายิ้มตอบ เธอสุขใจและอุ่นใจทุกครั้งเมื่อได้อยู่ใกล้เขา ความน้อยใจและเสียใจเมื่อครู่จางหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้แต่คำว่าอภัยและพร้อมจะเข้าใจในทุกๆเรื่อง ไม่คิดบ้างหรอคะ ว่าช่วงเวลาที่พี่ทิศหายไป ฝ้ายอาจจะเปลี่ยนใจมารักกับพี่วินเหมือนเดิม คนหาเรื่องใส่ตัวยิ้ม พร้อมกับยักคิ้วหลิ่วตาเชิงหยอกล้อเสียมากกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พี่จะลักพาตัวฝ้าย จะพาฝ้ายหนีไป พี่จะบังคับให้ฝ้ายเป็นของพี่ให้จงได้ คนหาทางออกให้กับตัวเองได้ยักคิ้วและยิ้มมองกลับ สองสายตาประสานมองลึกเข้าไปด้านใน ที่สามารถเห็นเงาของกันและกันในดวงตาคู่นั้น ไม่ต้องบังคับฝ้ายหรอกค่ะ ฝ้ายยินดีที่จะเดินตามพี่ทิศไปทุกที่ค่ะ ไม่ว่าอุปสรรคในวันข้างหน้าจะมากมายเพียงใด เราจะฝ่าฟันไปด้วยกันนะฝ้าย ไม่มีอุปสรรคอะไรอีกแล้วค่ะพี่ทิศ วันนี้ฝ้ายกับพี่วินเราปรับความเข้าใจกันแล้ว ความรู้สึกของเราสองคนเป็นแค่พี่น้องเท่านั้น คนไม่เชื่อส่ายหน้าค้านหัวชนฝา เพราะเขาประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง คนอย่างปัทวินไม่มีทางที่จะหยุดอะไรง่ายดายอย่างนี้ หรือจะเป็นแผนให้หญิงสาวตายใจกันแน่ คนยืนยันความคิดตัวเองคิดไปสารพัด และเริ่มเป็นห่วงเธอจนวนิกาต้องหัวเราะออกมากับแววตาคู่นั้น พี่ทิศคะ เชื่อเถอะค่ะ พี่วินเขาไม่ได้รักฝ้าย เขาจะห่วงก้างไปทำไมกันคะ คนมองทายถูกกับความคิดของชายหนุ่ม แต่ที่แน่ๆอาทิตย์หูผึ่งทันที เมื่อได้ยินหญิงสาวตอบพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างคนอารมณ์ดี ทั้งที่เขาใจร้อนแทบตาย พี่ไม่เชื่อ ก็รู้ๆกันอยู่ว่านายปัทวินนั่น รักฝ้ายตั้งแต่แรกเจอ เชื่อเถอะค่ะ เมื่อแรกเจอฝ้ายก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เขาจะรู้สึกเช่นไร แต่ตอนนี้ฝ้ายก็ขอเถียงหัวชนฝาเลยค่ะ ว่าพี่วินไม่ได้รักฝ้าย เพราะพี่วินรักข้าว สีหน้าตกใจและไม่เชื่อหูผุดบนใบหน้าของเขาอย่างยากจะปิดบัง นิ้วชี้เรียวของหญิงสาวแตะที่ระหว่างหัวคิ้วของเขาก่อนจะแยกคิ้วขมวดนั้นให้ออกจากกัน ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ก็เชื่อยากนะ เชื่อเถอะค่ะ ตอนนี้พี่วินน่าสงสารมากเลยค่ะ เพราะคุณลุงให้ข้าวออกจากโรงพยาบาล แล้วส่งไปอยู่กับคุณป้า โดยที่ไม่ยอมบอกด้วยนะคะว่าป้าคนไหน แล้วอยู่ที่ไหน พี่วินเขาร้อนใจมากเลยค่ะ ห้ามฝ้ายไปเห็นใจคนอื่นนอกจากพี่ เข้าใจไหม คนขี้หึงออกอาการทันที กลับใครก็ได้แต่ไม่ใช่กับผู้ชายที่มีคดีกับตน แม้จะเป็นเรื่องที่เชื่อยาก แต่การเห็นแววตาที่มั่นใจและแน่วแน่ของหญิงสาวแล้ว ใจที่ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทันที ทำเอาวนิกาแอบยิ้มอยู่คนเดียว เพราะเธอต้องวางมาดเสียบ้าง ไม่อย่างนั้นคนอย่างเขาไม่มีวันอ่อนให้หรอก ยิ่งตัวเองโดนปัทวินทำร้ายเสียขนาดนั้น ใจดวงนี้เป็นของพี่ทิศคนเดียวค่ะ ส่วนพี่วินคือพี่ชาย เสียงดังฟังชัดพร้อมกับความหนักแน่น ทำให้อาทิตย์ต้องยอมรับว่าเขามั่นใจในตัวหญิงสาวตรงหน้า พี่วินชวนฝ้ายไปบอกเรื่องราวทั้งหมดกับผู้ใหญ่ให้เข้าใจ และอีกไม่นานพี่ทิศกับฝ้ายก็ไม่ต้องแอบคบหากันอีกแล้วเข้าใจไหมคะ แม้จะรู้สึกโล่งใจ แต่คนมีทิฐิอยู่ก็ยังไม่ถึงกับยอมอ่อนให้อีกคน อาทิตย์ยังทำใจยอมรับเรื่องบาดหมางระหว่างตนเองกับปัทวินไม่ได้ในทีเดียว แต่จากรอยยิ้มของอาทิตย์แล้ว วานิกาก็มั่นใจว่าเขาทั้งคู่จะต้องเข้าใจกันได้ในไม่ช้านี้ พี่รักฝ้ายนะ และคงอยู่ไม่ได้หากฝ้ายต้องเป็นของคนอื่นไป ฝ้ายก็รักพี่ทิศค่ะ เมื่อใจสองดวงประสานเป็นหนึ่งเดียว บรรยากาศรายล้อมปกคลุมไปด้วยความเหน็บหนาว ทำให้ร่างทั้งสองชิดเข้าหากันโดยไม่ต้องมีใครสั่ง ริมฝีปากสีเข้มทาบทับลงบนเรียวปากอิ่ม ความหวานแค่เปลือกนอกทำให้คนอยากรู้ต้องเฝ้าวนจูบและล้วงลึกเข้าไปภายใน ลิ้นใหญ่ทำหน้าที่เกี่ยวหวัดพันลิ้นเล็กเอาไว้ แล้วค้นหาความหวาน ความวาบหวามที่ได้รับในครั้งนี้ช่างแตกต่างจากจูบแรกที่เธอได้มอบให้กับปฐวินไป วานิกายอมรับกับตัวเองว่านี่คือจูบที่เธอทวินหา เพราะมันเกิดจากความรัก ไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กวัยแรกสาว เคยจูบกับใครหรือเปล่า เมื่อเขาถอนริมฝีปากออกจากปากก็ได้ถามอย่างถือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทันที ร่างบางพยักหน้าอย่างกลัวความผิด แต่อาทิตย์กลับคว้าร่างนั้นเข้ามากอด แล้วจูบซับที่หน้าผากนวล พี่จะไม่ถามว่าฝ้ายเคยจูบกับใคร แต่พี่จะเป็นคนลบรอยจูบพวกนั้นออกให้หมดด้วยจูบของพี่เอง ฝ้ายเคยจูบแค่ครั้งเดียวเองนะคะพี่ทิศ ฝ้ายไม่เคยทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย ด้วยกลัวอีกคนจะคิดว่าเธอเละเทะเหลวแหลก จึงต้องชี้แจงแถลงไข แม้จะเป็นเรื่องน่าอายก็ตาม หญิงสาวก้มหน้างุดพอรู้สึกผิด พี่เชื่อฝ้าย และเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก แววตาอ่อนแสงลงเพราะเชื่อใจในตัวหญิงคนรัก อาทิตย์รู้ดีว่าคนที่กล้าจูบกับวานิกาคือใคร แต่เขาไม่อยากจะขุดคุ้ยมันขึ้นมาอีก พี่ทิศรังเกียจฝ้ายเหรอคะ เมื่อเห็นเขาออกห่างจากกาย ทำให้คนคิดมากน้อยใจ ก็เมื่อสักครู่เขายังโอบกอดเธอเอาไว้อยู่เลย แล้วตอนนี้ก็ขยับออกห่างราวกับรังเกียจ พี่ไม่เคยรังเกียจฝ้าย แต่พี่อดใจไม่ไหว เมื่อเราอยู่ใกล้กันในบรรยากาศแบบนี้ พี่คงเสียใจหากทำอะไรลงไป เพราะพี่ตั้งใจแล้วว่าจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่ชิงสุกก่อนหามเด็ดขาด อย่าคิดว่าพี่รังเกียจอีกเลยนะ แค่นี้พี่ก็ทรมานจะแย่แล้ว คำพูดที่ได้อธิบายออกมาทำให้ร่างกายที่หนาวเหน็บอบอุ่นขึ้นมาฉับพลัน วานิกากับเขาจึงทำได้แค่จับมือของกันและกันไว้ มองตากันอย่างลึกซึ้ง ชนิดที่เรียกว่าน้ำตาลยังอาย ทั้งคู่อยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ บอกให้รู้ว่าถึงจะมืดมิดเพียงใด แต่แสงสว่างก็ไม่ทอดทิ้ง เพราะฉะนั้นทุกปัญหาย่อมมีหนทางแก้เสมอ คืนนั้นทั้งคู่จึงหลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม แม้จะต่างมุมต่างที่ แต่ก็ยังเป็นฟ้าเดียวกัน อาทิตย์นอนมองแสงจันทร์ไปพลาง นึกถึงหญิงสาวไปพลาง ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแทบหายไปไม่มีเหลือ ความทุกข์ใจและท้อใจก็หายไปเช่นกัน เหลือแต่ความกระชุ่มกระชวยหัวใจอย่างบอกไม่ถูก วานิกานอนยิ้มไปพลาง ลูบไล้ที่ริมฝีปากของตัวเอง เมื่อนึกถึงการกระทำที่บอกให้รู้ว่าเธอมีเจ้าของด้วยความเต็มใจ และรอยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็ผุดขึ้นตลอดเวลา เขาเดินมาส่งเธอที่ใกล้กับบริเวณบ้าน แล้วยืนมองดูจนหญิงสาวเข้าไปในตัวบ้านก่อนจะหันหลังกลับ โดยไม่อยากให้ใครเห็น เพราะมันคงไม่เหมาะสมที่ชายหญิงคู่หนึ่งเดินออกมาจากป่ารกร้างด้วยกันเพียงลำพัง อาทิตย์คือผู้ชายที่เธอจะมอบหัวใจให้เขาเพียงคนเดียว เขาคือสุภาพบุรุษที่เธอจะฝากชีวิตและลมหายใจ วานิกาหลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม เพราะมันเป็นคืนที่แสนหวาน เรื่องราวมากมายได้ทำความเข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัทวิน ผู้ชายที่ตนเองขลาดกลัว และอาทิตย์หนุ่มคนรัก เมื่อทุกอย่างเป็นที่เข้าใจกันแล้ว มีหรือคนกลางอย่างเธอจะไม่มีความสุข ปรีชพัฒน์นั่งเล่นอยู่ที่แอ่งน้ำเล็กๆแอ่งหนึ่ง ที่บริเวณสวนหย่อมในบ้านกว้างใหญ่ บ้านของคุณป้าสร้างแบบโบราณ เป็นบ้านไม้สองชั้นมีใต้ถุนบ้าน และตั้งอยู่ในสวนผลไม้ ปลาน้อยใหญ่ต่างก็ว่ายกลูกันเข้ามา เมื่อเธอหย่อนขาลงไป เพราะคิดว่าเป็นอาหาร การตอดจากปลาตัวน้อยทำให้ความจักจี้เกิดขึ้น หญิงสาวหัวเราะเบาๆ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดทั้งวัน เพราะตั้งแต่คุณพ่อมาส่งที่บ้านของคุณป้า นี่คือรอยยิ้มแรกที่เธอแสดงออกมา หลายวันมาแล้วที่ปรีชพัฒน์อยู่ที่นี่ เรียกว่าอบอุ่นทีเดียว ทั้งคุณลุงและคุณป้าต่างก็รักและเอาใจใส่เธอราวกับไข่ในหิน แต่จะมีประโยชน์อะไร หากจะอุ่นกายแต่หนาวใจ เพราะสิ่งที่เธออยากรู้อยากเห็นคือความเป็นไปของเขา เมื่อมาอยู่ที่นี่ก็เท่ากับตัดการรับรู้ ความเคลื่อนไหวของคนทางโน้นไปเลย ทำให้ปรีชพัฒน์จิตใจห่อเหี่ยวในบางครั้ง แต่เธอก็พยายามที่จะไม่ให้ใครรู้ แต่อย่างว่าทุกอย่างไม่สามารถปิดสายตาผู้ใหญ่ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนได้ หิวไหมลูก คุณป้านั่งลงข้างๆกาย ลูบผมหลานสาวเพียงคนเดียวด้วยความรัก นางมีน้องชายเพียงคนเดียว และยังมีหลานสาวให้เชยชมแค่เพียงคนเดียว ปรีชพัฒน์จึงเป็นที่รักของบรรดาป้าป้าและลุงลุง เธอไม่ได้ขาดความรักความอบอุ่น แต่ความรักบางอย่างหญิงสาวกลับไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นของเธอมานานแล้ว พอคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขารักเพื่อน และมีแค่วานิกาอยู่คนเดียวในใจ เพราะฉะนั้นเมื่อได้อยู่คนเดียวแล้วคิดอะไรเพลินๆ น้ำตาก็มักจะไหลอาบแก้มนวลทุกครั้ง ปรีชพัฒน์รีบเบือนหน้าหนีเพื่อซับน้ำตา ก่อนจะหันกลับมายิ้มตามปกติ แต่ไม่ทันเสียแล้ว เพราะคุณป้าเห็นดังนั้นจึงเดินเข้ามาหา คุณป้า หญิงสาวเปิดสมุดออกพร้อมจะเขียนอะไรบางอย่างลงไป แต่คุณป้าก็ได้พับสมุดเล่มนั้น แล้วชี้ให้หญิงสาวหัดมองริมฝีปาก เพื่ออ่านคำพูดที่อีกคนพูดออกมา โดยทวนคำเมื่อสักครู่อีกครั้ง หิวไหมลูก เธออ่านตามปากของคุณป้า และรู้ว่าทายถูกเพราะคุณป้าพยักหน้า ยังไม่หิวค่ะ หญิงสาวตอบตามความจริง เพราะไม่มีสักมื้อที่เธอทานเพราะรู้สึกหิว แต่ที่ตัดใจทานไปบ้างเพราะไม่อยากให้ผู้สูงอายุคนนี้เป็นห่วง แค่เธอมาอยู่ที่นี่ก็เป็นภาระที่ต้องดูแลและมากพออยู่แล้ว คิดถึงบ้านหรือเปล่า ปรีชพัฒน์อ่านออกเสียงตามโดยที่คุณป้าก็พยักหน้าตลอด เมื่อเธออ่านและเข้าใจได้ถูกต้อง ข้าวคิดถึงคุณพ่อค่ะคุณป้า คิดถึงไร่ คิดถึงทุกคน หญิงสูงอายุรั้งร่างของหลานสาวเข้ามาในอ้อมกอด นึกสงสารจับใจ เด็กสาวขาดความอบอุ่นจากแม่แล้วทีหนึ่ง ยังไม่สามารถอยู่ใกล้กับคนเป็นพ่อได้อีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ คิดว่ามันต้องมีบางอย่างที่ตนเองและสามีไม่รู้ เพราะเมื่อครั้งที่ปีชพัฒน์ยังเป็นแค่เด็กหญิง พวกตนเคยไปเยี่ยมเยียนหลานอยู่บ่อยๆ เห็นน้องชายเอาแต่ทำงานตรากตรำจนแทบไม่มีเวลาให้ลูก ในตอนนั้นยังเคยออกปากขอปีชพัฒน์มาเลี้ยงดูเอง เพราะนางเองก็ไม่มีลูก แต่น้องชายไม่ยอม เพราะจะอย่างไรก็แล้วแต่ เขาจะขอเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เพราะลูกคือกำลังใจที่ดีที่สุด แต่วันนี้แค่เพียงลูกสาวเผชิญกับความเจ็บป่วยทางร่างกาย ไม่น่าเชื่อว่าน้องชายจะยอมให้นางพามาดูแล ถึงขนาดโทรตามให้มาหาที่โรงพยาบาลมันยิ่งน่าสงสัย แต่เป็นเพราะยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกัน แต่คิดว่าคุณปรีชาคงมีเหตุผลดีๆ ที่จะบอกคนเป็นพี่ได้ในสักวัน อาการของหลานสาวคงไม่ใช่แค่เรื่องความผิดปกติของร่างกายเพียงอย่างเดียว ปรีชพัฒน์มีคุณป้าส่งเข้านอนทุกคืน พร้อมกับปิดไฟให้เสร็จสรรพ แต่ดวงตาทั้งคู่ยังสว่างจ้า น่าแปลกที่หญิงสาวมีความคิดอยากกลับไปมองไม่เห็นอีกครั้ง แม้จะอยู่ในความมืด แต่มันก็มืดท่ามกลางความอบอุ่นจากบิดาและปฐวิน ผิดกับความสว่างตอนนี้ที่ไม่มีใครสักคน น้ำตาเท่านั้นที่เป็นเพื่อนเธอยามค่ำคืนดังเช่นคืนนี้